ปุ๊กปิ๊กนายขยับพัมกินไปทางซ้ายอีกหน่อยได้หรือเปล่า
ทางเนี้ยเหรอ
ทางซ้ายของนายอะทางซ้ายนายอะ
ทางซ้ายของปุ๊กปิ๊กก็คือทางขวาของพี่ฝนไงล่ะ
ใช่ทางขวาของพี่ฝนนะทางซ้ายของฉันน่ะ
เดี๋ยวก่อนงงไปหมดแล้วเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาตกลงทางไหนกันแน่เนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะฉันเริ่มสับสนเหมือนกันทางขวานายก็ได้
คือว่าจะงงกันทำไมก็กระเถิบมาทางพี่เอกนี่ไง
ใช่ใช่กระเถิบมาหน่อยโบช่วยกระเถิบพัมกินไปหน่อยแล้วเข้า
บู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 
เร็วๆหน่อยนะวันนี้วันสุดท้ายแล้วฉันจะจัดบ้านเป็นทีมวันฮาโลวีนน่ะ
งั้นเดี๋ยวเรารีบจัดบ้านเป็นทีมฮาโลวีนแล้วก็ชวนเพื่อนๆมาเล่นกันดีกว่าพี่ฝน
ปุ๊กปิ๊กนายจะขยับไปทางขวาทำไม
หมายความว่าไงให้ฉันขยับไปทางขวาแต่ว่าแตงโมนี่ไม่ต้องไปใช่ไหม
ไม่ใช่นี่คือพัมกินงั้นฉันตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจอะไรอ่ะ
เดี๋ยวฉันไปขยับเองดีกว่า
งั้นก็ขึ้นมาขยับเองเหอะ
มาแล้วเข้าวันนี้นะยังเหลือพัมกินอีกตั้งหลายลูกนะเราจะต้องนำมาจัดบนหลังคาให้หมดเลย
เราขึ้นมาไงเนี่ย
บินขึ้นมา <laughs> บินขึ้นมา
จะขยับไปตรงไหนเลือกเอาเลย
นี่ไงขยับไปทางนี้
พี่ฝนเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
นี่ไงขยับไปทางนี้ เดี๋ยวก่อน
ล้มลงไปแล้ว
ทำไงอ่ะ
ทำไงอ่ะกว่าจะแบกขึ้นมาได้หนักเหมือนกันนะเนี่ย
เราจะต้องทำไงต่อ
เราแค่จับตั้งขึ้นเฉยๆไม่ได้หรอ
งั้นไม่เป็นไร ดูท่าทางแล้วเราอาจจะต้องจัดบ้านอีกหลายชั่วโมงเรากินข้าวกันก่อนดีกว่าไหม
ก็ดีเหมือนกันนะงั้นเราไปหาอะไรกินกันก่อนเถอะ
<laughs> ไม่เป็นไรไม่ต้องไปไหนพี่ฝนเตรียมข้าวไว้แล้ว
หมายความว่าไงเตรียมข้าวไว้แล้วอ่ะ
พี่จอรอมานีด้วยค่ะ
มาเร็วเข้าน้องมานีพี่เอกกับพี่ฝนเขาจัดบ้านวันฮาโลวีนด้วยนะ
จริงเหรอคะจริงเหรอคะถ้าอย่างนั้นเรารีบไปบ้านพี่ฝนกับพี่เอกดีกว่าค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปบ้านพี่ฝนกับพี่เอกกันนะ
ดีใจจังเลยจะได้จัดงานวันฮาโลวีนกับเขาแล้วล่ะค่ะ
ใช่แล้ววันนี้เป็นวันสุดท้ายที่จะจัดได้ซะด้วย
นั่นไงนั่นไงนั่นเขากำลังเตรียมจัดบ้านกันจริงๆด้วยสวยจังเลยค่ะ
นั่นเขามีแจ็คโอเลนเทิร์นเต็มไปหมดเลยนะ
สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะพี่ฝนพี่เอกพี่ฝนพี่เอกจ๋ากลับมานี้มาช่วยจัดบ้านค่ะ
เหมือนจะมีเสียงใครวิ่งมาแถวนี้นะพี่ฝนนะ
จริงเหรอ
น่าจะเป็นจอร์จหรือไม่ก็มานีนี่แหละ
อ๋อนั่นไงจริงด้วยอ๋อจอร์จกับมานีเป็นไงมาไงบ้างอะ
สวัสดีครับพี่ฝนทำอะไรกันอยู่ครับ
คือว่าตอนนี้พวกเราจัดบ้านที่วันฮาโลวีนนะจ๊ะ
บ้านสวยมากเลยนะครับเนี่ย
อ๋อขอบใจมากเลยนะจอร์จกับมานีมางานวันฮาโลวีนที่บ้านพวกเราไหมอะ
แน่นอนอยู่แล้วล่ะครับ
ได้เลยได้เลยแต่ก่อนอื่นนะพี่ฝนกับพี่เอกจัดบ้านเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ไปชวนเพื่อนๆเลยนะ
จะไปชวนเพื่อนๆที่ไหนล่ะครับเนี่ย
ไปชวนเพื่อนๆทุกคนเลย
เอาละเริ่มจากแถวนี้ก่อนใกล้ๆ
นี่ไงพี่สาวคนสวยของเราวันนี้บ้านเราจัดงานวันฮาโลวีนเราจะต้องชวนพี่สาวเข้าไปด้วย
พี่สาวครับอยู่หรือเปล่าครับเนี่ย
พี่สาวคนสวยคะ
ไม่เห็นมีเลย
อ้าวแล้วเขาไปไหนของเขาน่ะ
หรือว่าเขาจะกลับบ้าน
เขาจะกลับบ้านได้ยังไงแล้วใครจะเดินข้ามถนนแถวนี้น่ะ
ไม่มีวันไหนที่เขากลับไปหรอก
หรือว่า
หรือว่าอะไร
พี่สาวคนสวยจะต้องไปที่นั่นอย่างแน่นอน
ไปที่ไหนอะพี่ฝน
บ้านคุณหมูแดงไง
บ้านคุณหมูเด้งมีด้วยเหรอ
มีแต่เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้เราอาจจะต้องชวนคุณผอ.ไปด้วย
มีใครกำลังเดินเข้ามาหรือเปล่าครับ
สวัสดีค่ะคือว่าพวกเราจัดบ้านวันฮาโลวีนแล้วก็อยากจะชวนทุกคนไปด้วยนะคะ
ได้เลยได้เลยงานนี้ผอ.ไม่พลาดแน่นอน
เราขออนุญาตไปชวนเพื่อนๆในห้องด้วยกันแล้วกันนะคะ
ได้สิจ๊ะตอนนี้น่าจะกำลังเลิกเรียนแล้วนะ
ดีจังเลยค่ะเพราะฉะนั้นนะวันนี้เราจะชวนทุกคนไปเที่ยวงานวันฮาโลวีน
รอด้วยพี่ฝน
ทุกคนทุกคนมาทางนี้แล้วเข้าวันนี้วันสุดท้ายวันฮาโลวีนแล้วนะ
เหมือนมีใครมาที่หน้าประตูเลยนะครับ
ฉันตกลงไปค่ะ
เดี๋ยวก่อนยังไม่ได้บอกอะไรเลย
ฉันตกลงไปฉันเตรียมเสื้อผ้ามาแล้วด้วยเนี่ย
อ๋อแบบนี้นี่เองงั้นทุกคนจะไปเที่ยวงานวันฮาโลวีนที่บ้านพวกเราด้วยหรือเปล่าครับเนี่ย
ไปอย่างแน่นอนเลยค่ะแล้วก็เตรียมเสื้อผ้ามาด้วยแล้วนะคะ
งั้นก็ดีเลยนะครับ
แต่ว่ามีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งนะ
มีอะไรเหรอครับ
เธอจะต้องเปลี่ยนเป็นตามสีของพวกเราด้วย
ใช่แล้วเราจะต้องเปลี่ยนเป็นตามสีด้วยของฉันจะเป็นสีส้มสวย
ได้เลยเปลี่ยนเป็นสีส้มเรียบร้อยแล้วก็มามิจังเป็นสีแดงใช่หรือเปล่า
มามิจังเป็นสีแดงพี่ฝน
ใช่มามิจังเป็นสีแดงขอบใจมากเลยนะ
เอาละที่เหลือเราก็พาเพื่อนคนอื่นไปด้วยดีกว่า
ทุกคนวันนี้พวกเราจัดงานวันฮาโลวีนที่บ้านทุกคนเชิญตามสบายตามพวกเรามาได้เลยนะ
ขอบคุณมากเลยนะครับพวกเราจะตามไปเดี๋ยวนี้แล้วครับ
นี่ทางนี้แล้วเข้าตามพวกเรามาตามมานะตามมา
พี่ฝนจะไปชวนที่ไหนมั่งเนี่ย
อ๋อลืมบอกไปเลยเดี๋ยววันนี้พี่ฝนจะพาคุณหมูเด้งไปด้วย
ก็นั่นน่ะดิคุณหมูเด้งเขาอยู่ตรงไหนฉันยังไม่เคยเห็นเลย
ก็เขาก็อยู่ข้างๆบ้านเราไง
ข้างบ้านเราเนี่ยนะ
ใช่อยู่ข้างๆบ้านเรา
บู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 
มาเร็วเข้ามาเร็วเข้าทางนี้ทางนี้ตามมาหน้าตามมา
เจ้าโบบอกว่าตอนนี้ตรงที่คุณหมูเด้งอยู่เนี่ยเกิดเรื่องวุ่นวายละ
เกิดเรื่องวุ่นวายอะไรกันอย่างนั้นเหรอ
มีคนอยู่เยอะแยะเลย
จริงเหรอ
ทำไมกันนะ
ก็เขาน่ารักไง
แล้วทำไมถึงมีคนเยอะแยะ
ก็เขาไปช่วยดูแลคุณหมูเด้งไง
แบบนี้นี่เองว่าแต่ว่าอยู่ตรงไหนข้างบ้านเราอะ
นั่นไงอยู่ข้างๆร้านทาโกยากิข้างหลังบ้านเรา
ร้านทาโกยากิจริงด้วยนะฉันไม่ได้ผ่านมาทางนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว
โบมาแล้วค่ะโบอยู่ไหนเนี่ย
โบอยู่หลังสุดเลยพี่ฝน
โบสงสัยจะไม่ได้ยินพวกเราอย่างแน่นอนจอร์จกับมานีอยู่ไหนตามพวกเรามาเร็วเข้า
กำลังตามไปนะคะพี่ฝน
พวกเรากำลังตามไปค่ะ นี่เลี้ยวขวาก็ถึงแล้ว
นั่นอาจารย์มาเหมียวนี่นา
อาจารย์ม่าเหมียวแสดงว่ามาคอยดูแลคุณฮิปโปโปหมูเด้งอย่างแน่นอนแหละ
ตอนนี้ผมสั่งอาหารมาเพิ่มแล้วนะครับ มีทั้งแอปเปิลแล้วก็มีทั้งแครอทด้วยนะครับ
นั่นไงนั่นไงพี่จอร์จเราเจอคุณหมูเด้งแล้ว
คุณหมูเด้งจริงๆด้วย อาจารย์มะเหมียวขอพวกเราเข้าไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิครับม่าเหมียวแต่ตอนนี้พวกเราจะต้องเข้าแถวก่อนนะครับม่าเหมียวเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย
คนเยอะมากเลยนะเนี่ย
ใช่แสดงว่าคุณหมูเด้งนี่เขาน่ารักมากเลยเพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าแถวให้เรียบร้อยนะ
คุณหมูเด้งนี่เป็นที่นิยมจังเลยนะพี่ฝนนะ
เขาน่ารักนะ
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
นั่นไงนั่นไงน่ารักจังเลยกินแอปเปิ้ลเยอะๆนะคะมีแตงโมด้วยวันนี้ฉันนำมาฝาก
นั่นไง ว่าแล้วหายไปไหน
นั่นใครกันอย่างนั้นเหรอ
ก็พี่สาวคนสวยไงที่ยืนอยู่ตรงสี่แยกไฟแดงอ่ะ
อ๋อใช่จริงด้วยนั่นพี่สาวคนสวยนี่นาเขากำลังดูแลคุณหมูเด้งอยู่
เขาบอกว่าเขาจะไปที่ไหนสักที่หนึ่งนี่แหละผอ.เพิ่งจะรู้ว่าเขามาที่นี่นะ
ใช่แล้วล่ะครับม่าเหมียวเขานำแตงโมแล้วก็แอปเปิลมาฝากด้วยนะครับม่าเหมียว
ว่าแล้วนะวันนี้ไม่มีคนเดินที่สี่แยกเลย
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนะครับเข้าแถวกันเป็นระเบียบเรียบร้อยคุณหมูเด้งของเราก็จะมีความสุขสนุกสนานกินอาหารอร่อยแล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปนอนแล้วนะครับม่าเหมียว
คุณหมูเด้งจะไปนอนแล้วงั้นเหรอครับ
ใช่แล้วล่ะครับม่าเหมียววันนี้นะครับเป็นวันฮาโลวีนที่สำคัญเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการจัดงานวันฮาโลวีนให้กับคุณหมูเด้งแล้วก็ พวกเราทุกคนในเมืองซากุระด้วยนะครับม่าเหมียว
คือว่าผมจัดที่บ้านแล้วนะครับอาจารย์
จากที่บ้านแล้วก็ไม่เป็นไรม่าเหมียววันนี้พวกเราเชิญทุกคนเลยนะครับเรามีบ้านฮาโลวีนแบบใหม่ที่จะให้ทุกคนเข้าไปพักได้ตามสบายเลยนะครับม่าเหมียว
พี่ฝนอาจารย์ก็บอกว่ามีบ้านแบบใหม่มาด้วย
นี่เลยครับคุณหมูแดงเนี่ยเขามีแอปเปิลแล้วก็แตงโมเยอะแยะอาหารดีมีประโยชน์นะครับม่าเหมียว
นี่อาจารย์มะเหมียวเป็นคนดูแลหมูเด้งกับแม่เขาเหรอครับ
ใช่แล้วล่ะครับในเมืองซากุระเท่านั้นนะครับม่าเหมียว
อ๋อดูแลเฉพาะในเมืองซากุระโอเคครับ
ถูกต้องแล้วล่ะครับม่าเหมียวนี่ล่ะครับเขาอยู่กันอย่างสบายใจมากเลยล่ะครับม่าเหมียว
เหมือนกับว่าเขาจะชอบมากเลยนะเนี่ย
งั้นพวกเราตัดสินใจแล้วค่ะเราจะรีบออกเดินทางไปที่บ้านใหม่ที่เป็นบ้านวันฮาโลวีนใช่ไหมคะ
บ้านวันฮาโลวีนของคุณหมูเด้งเหรอครับเนี่ย
จริงเหรอเนี่ยจะมีจริงๆเหรอ
แต่ว่าอาจารย์มะเหมียวบอกแล้วก็น่าจะต้องมีจริงๆอะนะ
ตรงไปด้านหน้าได้เลยนะครับม่าเหมียวเลยร้านทาโกะไปนิดนึงก็จะเจอแล้วล่ะครับม่าเหมียว
นั่นไงพี่ฝนอยู่ทางซ้ายมือน่ะ
ไหนอะ
นี่ไงนี่ไง
หลังไหนอะ
นี่ไงสีส้มๆนี่ใช่เปล่า
หลังสีส้มเนี่ยเหรอ
หลังสีส้มนี่หรือเปล่าครับอาจารย์มะเหมียว
ถูกต้องแล้วล่ะครับม่าเหมียวเชิญด้านในทุกคนได้เลยนะครับตอนนี้บ้านหลังนี้พร้อมสำหรับจัดงานวันฮาโลวีนแล้วล่ะครับม่าเหมียว
บ้านสวยมากเลยแถมเป็นธีมวันฮาโลวีนพอดีเลยพี่ฝน
น่ารักจังแบบนี้เราขอเข้าไปดูด้านในหน่อยนะคะ
ใช่แล้วล่ะครับ ขอเข้าไปเยี่ยมชมข้างในหน่อยนะครับ
ดูท่าทางแล้วบ้านหลังนี้น่าจะสวยมากๆเลยนี่ มีบ้านสีส้มแล้วก็มีที่นั่งมีการตกแต่งประดับด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะ pumpkin ฮาโลวีน
สวยมากเลยพี่ฝนดูห้องนั่งเล่นนี่ดิ
<laughs> นี่ไงห้องนั่งเล่นห้องนี้เก้าอี้เป็นสีแดงนั่นเขานั่งแล้วน่ารักจังเลย
บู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 
ปุ๊กปิ๊กบอกว่าไงอ่ะ
โบบอกว่าทำไมพี่เขาถึงเดินถอยหลังมานั่งเก้าอี้ได้ล่ะครับ
ดูท่าทางแล้วเขาน่าจะชอบเก้าอี้สีแดงมากเลย
ว่าแต่ว่าหมูเด้งไปไหนนะพี่ฝน
คุณหมูแดงเขาก็น่าจะสำรวจในบ้านแล้วล่ะนะ
แม่คุณหมูเด้งนั่งอยู่ตรงเนี้ย
ใช่นั่นไงนั่นไงเขากำลังเดินเข้ามาในบ้านแล้ว
เขาวิ่งเข้ามาแล้วดูนั่นดิ
<laughs> เขาก็โดดขึ้นมาใหญ่เลยน่ารักจัง
นี่เองสินะเขาถึงชื่อว่าหมูเด้ง
ใช่นี่ไงนี่ไงนี่คือห้องน้ำ
มีบันไดไปชั้น2ด้วย
ใช่เพราะฉะนั้นตามมาเลยนะทุกคน
พี่ฝนมีชั้น3เลยนะ
มีชั้น3ด้วยเหรอ
ใช่แล้ว
ทุกคนที่นี่ชั้น2มีเปียโนด้วยแฮะ
โหมีที่กว้างขนาดนี้ดีจังเลยนะเนี่ย
ไหนไหนไหนขอนั่งหน่อยก็แล้วก่อนว้าวที่นั่งนั่งสบายดีมากเลย
ใช่แล้วล่ะครับที่นั่งนั่งดีมากเลยนะครับอาจารย์มะเหมียว
ขอบใจมากเลยนะครับม่าเหมียวงั้นเชิญอยู่ที่นี่กันได้เลยนะครับเพราะว่าบ้านหลังเนี้ยเราจัดงานเทศกาลวันฮาโลวีนวันนี้วันสุดท้ายแล้วล่ะครับม่าเหมียว
จริงด้วยสิครับวันนี้วันสุดท้ายแล้วเราจะต้องแต่งชุดแบบไหนกันนะพี่ฝน
แต่งชุดวันฮาโลวีนได้เลยนะครับม่าเหมียว
แต่งชุดวันฮาโลวีนกันเลยเหรอครับ
แต่ว่าพวกเราไม่ได้เตรียมชุดมาเลยนะคะ
นั่นน่ะดิไม่ได้เตรียมชุดมาแล้วจะหาชุดที่ไหนล่ะครับเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราขอสำรวจบ้านก่อนก็แล้วกันแล้วเราค่อยไปแต่งชุดวันฮาโลวีนทีหลังนะ
พี่ฝนครับส้มตรงนี้กินได้เปล่าครับเนี่ย
กินได้นะครับม่าเหมียวพวกเราเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วล่ะครับม่าเหมียว
อ๋อขอบคุณนะครับอาจารย์มะเหมียว
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่จอร์จงั้นเรากินส้มกันดีกว่านะ
อืมอร่อยจังเลยหวานหวาน
มาทางนี้แล้วเข้าพวกปิ๊กนี่ไงชั้นบนมีห้องอีกนะ
ฮะเป็นห้องเด็กเล็กก็มีนะพี่ฝน
นี่ไงน่ารักจังเลยห้องนี้กว้างขวางและที่สำคัญมีระเบียงด้วยแสดงว่าจะต้องเป็นห้องที่สวยๆเป็นห้อง master ใช่ไหมอ่ะ
ฉันว่า3ชั้นนี่สูงมากเลยนะ
ใช่สูงมากนี่ห้องอะไรนะพวกเรา
ห้องว่างๆเหรอ
ไม่ใช่แล้วนี่คือห้องซ้อมดนตรีหรือเปล่า
น่าจะใช่มีกีตาร์อยู่ด้วยแถมมีเครื่องคอมพิวเตอร์ไว้ตัดต่อเสียงด้วยนะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวฉันขอสำรวจชั้น3นี้ก่อนนี่คือห้องน้ำ
ห้องน้ำแล้วก็มีฝักบัวสีดำด้วยสวย
สวยมากเลยฉันไม่เคยเจอบ้านวันฮาโลวีนสวยแบบนี้มาก่อนแสดงว่าเขาจะต้องมีการทาสีสวยๆไว้อย่างแน่นอน
แล้วจะวิ่งออกมาตรงระเบียงทำไมอ่ะ
ฉันลืมไปว่าฉันสามารถบินได้
อ้าวนี่เอามาด้วยเหรอปีกอะ
<laughs> ใช่แล้วใช่แล้วนี่ไงว้าวบ้านอย่างสวยเลยเขามี jack-o'-lantern อยู่บนบ้านด้วยนะ
วางไว้ตรงตำแหน่งพอดีเป๊ะสวยงาม
พี่เอกอยู่ไหนอะ
อยู่ชั้นสอง
นี่ไงนี่ไงมาดูทางนี้เร็วเข้าที่ชั้นสองเนี่ยนะข้างบนเนี่ยเขามีอีกชั้นหนึ่งเขามี pumpkin jack-o'-lantern อยู่ด้วยแหละ
มองไม่เห็นหรอกเพราะว่าพี่เอกอยู่ในบ้านน่ะ
เดินออกมาข้างนอกบ้านก่อนนะ
เดี๋ยวติดอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวก่อน
มาทางนี้เร็วเข้า
กำลังจะไปเดี๋ยวก่อนดิ
นี่ไงสวยมากเลยดีใจจังเลยนะที่วันนี้พวกเราได้จัดงานวันฮาโลวีนกันแล้ว
ก็ดีนะสิเราได้จัดงานวันฮาโลวีนในที่สวยงามแบบนี้แถมมีคุณหมูเด้งมาอยู่ด้วยนะเนี่ย
สุดยอดไปเลย